สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ด้วยอ้าวเราจะได้มีโลกส่วนตัวแล้วสิอ้าว
กีล่าสัตว์เผ่ากีล่าสัตว์ อาแท้คาน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Parada ค่ะ และในวันนี้นะคะสมายจะมาทำรายการเห่อแกะกล่อง EP ที่ 1 ค่ะ ทำไมเราต้องเปิดใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะวันนี้เนี่ยสมายตื่นเต้นและดีใจมากที่สมายได้เจอไอเทมที่สมายอยากได้แล้วนะคะ รู้สึกว่า energy ท่วมท้นมากๆตอนนี้ <laughs> คือสมายเนี่ยต้องการได้หูฟังดีๆสักอันหนึ่งทุกคนก็รู้ใช่ไหมสมายเนี่ยค่อนข้างเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่แบบชอบฟังเพลงดูหนังเล่นเกม ชอบฟังพอดแคสต์บางทีสมายก็จะแบบเปิดดนตรีแบบคลอๆในขณะที่แบบว่ากำลังเดินเล่นชมนั่นชมนี่ หรือว่าบางทีเวลาสมายอ่านบทนะคะ สมายก็จะเปิดเพลงฟังเช่นกัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยสมายบอกเลยว่าสมายได้เจอสิ่งที่สมายต้องการแล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตอบโจทย์กับสมายอีกอย่างนึงก็คือ เขาสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ด้วยอ้าวเราจะได้มีโลกส่วนตัวแล้วสิอ้าวโอเค มาเรามาเปิดตัวเขาเลยดีกว่านะคะ ปรบมือให้กับ Sony WF 1000X Mark 3 ค่ะ ตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงสตูของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสมายตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้นะคะสมายจะทำการเปิดกล่องนะคะทุกคน ขอซาวตื่นเต้นด้วยค่ะ ซึ่งสมายบอกเลยนะคะว่าสมายไม่ได้เห็นด้านใน แต่สมายก็แอบไปดูมาบ้างนะคะ แต่วันนี้สมายจะได้เห็นของจริงแล้วนะคะทุกคน พร้อมไหมคะ เปิดมาแล้วนะคะทุกคน เราจะต้องแบบลุ้นนิดนึง โดยการหลับตาลุ้นนะคะ สวยมากมันสวยมากจริง และนี่นะคะก็คือ Sony WF 1000X Mark 3 นะคะ อยู่ในมือเราแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่เปิดมาหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ มีกล่องแบบนี้มาให้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ดีไซน์ของเขาค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากๆนะคะ ซึ่งสีนี้นะคะเป็นสี Platinum Silver ค่ะ ทุกคนดูนะคะ ด้านบนของเขาจะเป็นสีทองสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นสีแบบขาวนะคะ ซึ่งเหมาะกับเรามากๆ <laughs> อันนี้ก็คือเขาจะมีตัวแม่เหล็กนะคะ ดูดตัวหูฟังเข้าไปนะคะ ซึ่งง่ายดายมากๆนะคะสำหรับการจัดเก็บนะดูนะ นิดเดียวปุ๊บนี่ค่ะ ซึ่งที่สมายเลือกสีนี้มานะคะ เพราะสมายรู้สึกว่าสีของเขาเนี่ยเข้ากับการแต่งตัวของผู้หญิงเรามากๆ วันไหนที่เราจะแบบแต่งตัวเป็นแบบใส่เสื้อสีขาวใส่กระเป๋าอะไหล่ทองอันนี้ก็คือเข้ามากนะคะทุกคน ซึ่งสมายก็คิดว่าสีนี้นะคะเหมาะกับกระเป๋าของสมายด้วยค่ะ เวลาเราแบบหยิบมาจากกระเป๋า ตึงแล้วเราก็จะแบบว่าเปิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วเวลาที่แบบมัน match กันนะคะ เราจะมีความฟินอะไรข้างในเราจะรู้สึกว่าเราแบบ happy นะคะ ก็เลยเลือกมาเป็นสีนี้นั่นเอง แต่ สำหรับท่านที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือเป็นผู้หญิงสายลุยนะคะเขาจะมีทั้ง2สีก็คือสี black แล้วก็สี platinum silver แบบนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่านะคะ ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้เราอีกนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นจุกยางค่ะ จุกยางตัวนี้นะคะเขาก็จะมีไซส์มาให้หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น S M L นะคะ ทุกคนสามารถเลือกให้เหมาะกับรูหูของตัวเองได้นะคะ ซึ่งสมายบอกเลยว่าสมายเนี่ยเป็นคนที่หูเล็กมากๆ ถ้าสมมุติเขาไม่มีอะไรตัวนี้มาให้เนี่ยสมายก็คงไม่สามารถที่จะใส่หูฟังได้นะคะ เพราะว่าหูฟัง in-ear นะคะ จะต้องเลือกตัวจุกยางเนี่ยให้พอเหมาะพอดีกับรูหูของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวสมายขอลองเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นไซส์เล็กสุดนะเขามีตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ คือที่ชาร์จแบต ซึ่งสายชาร์จของเขานะคะ เป็นสายชาร์จแบบ USB Type C นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้สมายเปลี่ยนจุกยางนะคะ ให้อยู่ในไซส์ที่พอดีกับหูของสมายเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะที่สมายเลือกหูฟังตัวนี้มาเพราะว่าเขามีระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วยค่ะ มันคืออะไรนะคะ ตัวเทคโนโลยีนี้ก็คือการที่ว่าพอเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ยินรอบข้างเลยทุกคน คือเราจะสามารถเป็นคนติดๆในแบบที่เราต้องการได้ ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็จะสามารถที่จะโยกย้ายสะบัดสายเอว หรือว่ามีความรู้สึก enjoy ไปกับเสียงเพลงได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวสมายจะมีภาพ insert ขึ้นมาให้ดูกัน
สัตว์เผ่าคือล่าสัตว์ ฆ่าแท้คลานฆ่า
วิธีการใส่หูฟัง in-ear แบบนี้นะคะ วิธีง่ายมากนะคะ เราจะต้องแยกก่อนนะคะว่าไหนข้างซ้ายและก็ไหนข้างขวานะคะ มันจะมีตัวเขียนไว้ตรงบริเวณนี้นะคะ ว่าอันนี้คือ R อันนี้คือ L นะคะ วิธีการนะคะเข้าไปแบบนี้นะคะ กดเขาเข้าไปนะคะ เมื่อกดเสร็จนะคะ บิด แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งใส่ง่ายมากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะสมายรู้สึกว่าเขาใส่สบายแล้วก็พอดีกับหูจริงๆนะคะ ด้วยไซส์ของจุกยางที่เราเลือกด้วยเนาะ สิ่งที่ทำให้สมายชอบเจ้าตัวหูฟังตัวนี้มากๆนะคะ เพราะว่าเขามีระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะคะ โดยที่วิธีการใช้เนี่ยง่ายมากนะคะ เพียงแค่เราใส่เข้าไปนะคะ เขาก็จะสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้เราได้แล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าในระหว่างที่เราฟังเพลงไปนะคะ แล้วเราแบบว่าเห็นว่าใครมาพูดกับเราอะไรสักอย่างนะคะ วิธีการง่ายมาก เพียงแค่เราสัมผัสค้างที่หูฟังด้านซ้ายเราไว้นะคะ เราก็จะได้ยินเสียงรอบข้างแล้วนะคะ ซึ่งการสัมผัสค้างไว้แบบนี้นะคะ จะเป็นการเข้าโหมด Ambient Sound ค่ะ แค่นั้นนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงรอบข้างมากขึ้นกว่าเดิมแล้วค่ะ ถัดมาที่ด้านขวานะคะ ถ้าเราแตะไป1ครั้งนะคะ จะเป็นการ pause นะคะ แตะอีก1ครั้งนะคะ ก็จะเป็นการ play ค่ะ แต่ถ้าต้องการที่จะเลื่อนหรือเปลี่ยนเพลงนะคะ แค่แตะเบาๆ2ครั้งค่ะ ตึกๆนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนต้องการจะฟังเพลงเดิมซ้ำไปซ้ำมาวนไปลูปทั้งวันนะคะ ง่ายมากค่ะ แค่แตะ3ครั้งด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นการกลับมาเล่นที่เพลงเดิม แล้วก็วนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้นะคะสมายบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากเวลาที่เราออกไปข้างนอก ไปทำงานขึ้นรถไฟฟ้านั่ง BTS ใดๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและสั่งการผ่านโทรศัพท์เลย เราเพียงแค่สั่งการระบบต่างๆนะคะ หรือความต้องการของเราต่างๆ เพียงแค่การสัมผัสหูฟังเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากขึ้นในการใช้ชีวิตของเรานะคะ มาค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดเพลงฟังกันดีกว่าค่ะว่าเสียงของเขานะคะจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการฟังเพลงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวสมายจะเลือกเพลงที่สมายใช้ทดสอบหูฟังบ่อยๆนะคะ
I'm in love with the shape of you.
Who is that girl? อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เมื่อกี้นะคะสมายได้ฟังเพลงไปหลากหลายมากนะคะ ซึ่ง sound ที่สมายได้จากหูฟังตัวนี้นะคะ คือ sound ที่ค่อนข้างที่จะมีความคมมากๆ ตัวเสียงนะคะ คมแล้วก็มีความใสมากๆค่ะทุกคน ส่วนในเรื่องของเบสนะคะทุกคน เบสของเขานะคะจะมีความหนักแน่นแบบพอดีพอดีนะคะ ซึ่งสมายคิดว่าเหมาะกับทุกการฟังเพลงในหลาย ๆ สไตล์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วเพลง EDM เพลงอะไรสมายคิดว่ามันฟังได้หมดนะคะสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้ค่ะ ต่อมาอีกเรื่องนะคะที่สมายเนี่ยชอบมากๆนะคะ คือสมายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลับบ้านมาดึกมากๆนะคะ แล้วก็บางทีเราก็ลืมที่จะแบบชาร์จอุปกรณ์ gadget ต่างๆของเรานะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีระบบ Quick Charge ทุกคน คือสมมติวันไหนที่เราลืมชาร์จหูฟังในตอนกลางคืนใช่ไหมเราตื่นมาตอนเช้าในระหว่างที่เราแต่งตัวอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรไปนะคะ เราชาร์จเจ้าตัวนี้เพียงแค่ 10 นาทีนะคะ หูฟังเนี่ยจะสามารถใช้งานต่อได้อีก 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าปกติเราก็แบบว่าไม่ลืมในการที่จะชาร์จอยู่แล้ว การชาร์จแบบเต็มนะคะ ก็จะสามารถทำให้เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยเล่นเพลงหรือใช้งานได้เต็มถึง 8 ชั่วโมงด้วยกัน Quick Charge ของเขามันเลิศจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคากันเลยนะทุกคน ราคาตัวนี้นะคะเป็นราคาพิเศษนะคะ ซึ่งอยู่ที่ 5,990 บาทนะคะ แต่ใครที่ดูอยู่ณตอนนี้และอยากมีเหมือนน้องสมายนะคะ วันนี้สมายจะมาแจกโค้ดทุกคนฟังให้ดีนะคะ SMILE 500 สมาย500นั่นเองค่ะ ซึ่งสมาย500 นี้นะคะ ทุกคนใช้โค้ดนี้ในการซื้อนะคะ ทุกคนจะได้รับส่วนลด 500 บาท ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้สมายด้วยนะคะ และสมายสัญญาว่า EP เห่อแกะกล่องจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งทุกคนนะคะอย่าลืมมาลุ้นกันนะคะ ว่าใน EP ต่อไปนะคะ เราจะมาเห่อแกะกล่องอะไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปซื้อมาไว้ครอบครองกันนะคะ ของมันต้องมีจริงๆนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ